สวัสดีค่ะ วันนี้มาสุพาผู้ชายมากินข้าวค่ะ ที่ร้าน Shabu Oxgrill นะคะ เป็นชาบูฮาลาลที่ ซ.พัฒนาการ 30 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผู้ชายที่มาสุพามาเลี้ยงเนี่ยจะเป็นใคร ก่อนอื่นมาสุฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบให้มาสุรีวิวตามร้านอาหารหรือว่าร้านคาเฟ่ที่ไหนคอมเมนต์มาให้มาสุด้วยนะ จะได้พาเพื่อนๆไปลองดูไปลองชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าค่ะ
จองไว้มาจองไว้ใช่ไหมจองไว้สองที่ครับ
จองไว้ค่ะ นี่จ้าบรรยากาศในร้านยังไม่มีใครมาเลย เรามาประเดิม ร้านกว้างมากเลยนะคะ โอ้โถง เห็นไหมมีเป็นแบบสายพาน ตรงนั้นก็จะเป็นสายพานสามารถหยิบได้เลย ก่อนจะไปกินมาสุพามาดูน้ำจิ้มก่อนดีกว่าว่าร้านนี้เขามีน้ำจิ้มอะไรน่าอร่อยบ้าง นี่นะคะ นี่จะเป็นน้ำจิ้มเลยนะ กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
เดี๋ยวอะไรร่วงเลย
น้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะ น้ำพริกเผา เป็นน้ำพริกเผาแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นพอนสึ นี่ค่ะ เป็นพอนสึแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นเครื่องเคียง พริกขี้หนู มะนาวบางเอาอะไรไป
อันนี้จะเป็นกวางตุ้งซีฟู้ดแล้วก็สุกี้ครับ
โอเคแซ่บๆเลย มาแล้วค่ะ เนื้อที่สั่งไว้มาดูกัน อันนี้จะเป็นของปิ้งย่างหาดสีเขียว ดูเมนู ส่วนอันนี้จะเป็น ของชาบู นี่นะคะ แล้วก็ผัก แล้วก็ปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า นี่ค่ะเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าอะไรไม่รู้ ซอสอะไรไม่รู้อะน่ากินเชียว เป็นไฟ
ง่ายด้วย
ชิมสิ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อันไหนอร่อย
อร่อยมากนะเฟรนช์ฟรายรสชาติทั่วไปเลย
<laughs> เป็นไฟเลยนะ
กินแล้วอร่อยมากเดี๋ยวกินให้ดูครับ
ไหนชิมสิบาง นี่
นี่
เพื่อน เป็นยังไงบ้างเนื้อ
อืม มันละลายในปาก มันหายเข้าไปเลย
หายเข้าไปเลย
อ่า น้ำจิ้ม
นุ่มมากใช่ไหม
น้ำจิ้มเขาดีด้วย
อันนี้เนื้ออะไรไม่รู้เนาะ เราสั่งกันไปหลายเนื้อมากเลยอะ
ใช่
โอ้ น่ากิน กำลังกิน ย่าง อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของเขานะคะ น้ำจิ้มปิ้งย่างของเขานะ ชิมแล้วนะ
เป็นไงมั่ง
เนื้อนุ่มอ่ะ น้ำจิ้มอร่อย
อันนี้เราค่อยๆย่างใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเรากินบุฟเฟ่ต์ทีไรเราจะแบบว่า รีบใส่นั่นก็หมดแล้วก็อิ่ม
ชิมสิคะบาง ดูหน้าตาคนชิม เป็นไง เกี๊ยวซ่าอะไรนะ ซอสอะไรอะไรโซยังกึมอะไรไม่รู้
ซอสซัมยังเอ้ยไม่ใช่
<laughs> โอ้ย หน้าตาดีนะ
ซั่งไห่
ซอสซั่งไห่
ครับผม
โอ้ย มาอีกแล้ว
อันนี้ฝากอันนี้เลยก็ได้แบบ
นี่
ขอบคุณครับ
อันนี้ข้าวซูชิหน้าเนื้อ สลัดปูอัดนะคะ แล้วก็ข้าวปั้น หมดจ้า
เอายัง
อ้าว กินอะไรเหรอ
อันนี้จะเป็น
เนื้อย่าง
เนื้อพ่นไฟนะครับคือชีสเนื้อ
ดูหน้าตา รับ
อืม
เป็นไงบ้าง อร่อยใช่ไหม เหลืออีกหนึ่งชิ้น ของคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เนื้อใหญ่มาก มาแล้วนะ
อร่อยยกนิ้ว เนี่ย ติ่มซำเพิ่งมาถึงนะครับ
มันเปื่อยมากเลยอะ ใหญ่มากๆอะบัง
กินกับอะไรอ่ะ
กินเล่นไง บังชิมสิ ต้องใช้ช้อนตักแล้วล่ะ ความใหญ่โตมโหฬารของเขา จะมาชิมเนื้อตุ๋นกันนะ ละลายในปาก นุ่ม เนื้อตุ๋นนะ อร่อย เป็นยังไงบ้าง ราบคาบ
อร่อยแล้ว
<laughs>
เอ้ย
ใจเย็นใจเย็น บางใจเย็นนะ อิ่มมากนะคะ ราบคาบเป็นหน้ากอง ไม่เหลือ เหลือบ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวก็ต้องจัดการให้หมด เพราะว่าเขาเก็บค่าปรับนะคะทุกคน ทานไม่หมดนะ เขาก็จะมีกฎของเขา ลืมถ่ายของหวาน ของหวานอันนี้จะเป็นพานาคอตต้า
นี่เป็นพานาคอตต้าครับ
พานาคอตต้า
แล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกลูกตาล
อันนี้เป็นลอยแก้ว
วุ้นมะพร้าวอินทผลัมลอยแก้ว
วุ้นมะพร้าวอินทผลัมลอยแก้ว ก็ชื่นใจดีนะ มีไอติม เดี๋ยวต้องไปดูไอติม คนไม่ไหวแล้ว
นี่รับผิดชอบด้วย
<laughs> อันไหน
ชิ้นนี้
นี่เหรอ เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง เราก็จะมาจบที่มุมของหวานนะคะ ตรงนี้นะ อิ่มมากๆเลยค่ะวันนี้ มาสุขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ